สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ลุงตู่ปราศัยชลบุรีแฟนคลับใส่เสื้อเหลืองแน่นบอกใครจะเรียกรปภ.ก็รับได้ทำหน้าที่ปกป้องคนทั้งชาติ รวมไทยสร้างชาติเปิดเวทีปราศัยชลบุรีแฟนคลับสวมเสื้อเหลืองแน่นลานศาลากลาง บิ๊กตู่อ้อนคนเมืองชลการวมไทยสร้างชาติเขตและพรรคทั้งจังหวัดอย่าปล่อยตนโดดเดี่ยวบอกบางคนเรียกว่ารปภ.หรือยามรับได้ทำหน้าที่ดูแลคนทั้งประเทศดีใจได้กลับชลบุรี เมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวรายงานจากเวทีปราศัยพรรครวมไทยสร้างชาติ ในการลงพื้นที่จังหวัดชลบุรีเพื่อช่วยผู้สมัครหาเสียงและเปิดปราศัยใหญ่ที่ลานหน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรี โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรครวมไทยสร้างชาติ โดยเวทีปราศัยเริ่มขึ้นเมื่อเวลา 17 นาฬิกา โดยมีผู้สนับสนุนทยอยเดินทางมาจากแต่ละอำเภอจนเต็มพื้นที่ซึ่งได้มีการเตรียมเก้าอี้ไว้ทั้งหมด 15,000 ตัวทั้งนี้ผู้ที่เดินทางมารับฟังการปราศัยต่างสวมเสื้อสีเหลืองพร้อมป้ายสนับสนุนพลเอกประยุทธ์พรรครวมไทยสร้างชาติผู้สมัครและนโยบายของพรรคโดยทุกคนจะต้องผ่านการตรวจและสแกนวัตถุอันตราย อย่างไรก็ตามก่อนที่พลเอกประยุทธ์จะขึ้นเวทีปราศัยแกนนำพรรคสลับกันขึ้นปราศัยโดยประกาศชัดเจนว่า ชลบุรีเป็นเมืองหลวงของคนเสื้อเหลืองที่ชัดเจนในการปกป้องสถาบันปกป้องบ้านเมืองไม่มีอะไรยิ่งใหญ่ไปกว่าการรักชาติรักแผ่นดินเอาให้ชัดให้มันจบที่รุ่นเรา การเลือกตั้งชลบุรีไม่ใช่ธุรกิจครอบครัวพร้อมย้ำว่าขอให้ช่วยการรักษาผืนแผ่นดินนี้การที่ทุกคนใส่เสื้อเหลืองมาเพื่อบอกให้รู้ว่าไม่เอาคนเสื้อแดงและคนเสื้อส้มพร้อมโจมตีพรรคก้าวไกลโดยเฉพาะเรื่องการยกเลิกมาตรา 112 โดยพลเอกประยุทธ์ขึ้นกล่าวปราศัยว่าขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดชลบุรีแสดงให้เห็นว่าพวกเรายังรักกันอยู่รักกันจริงรักแล้วรับอยู่และรับต่อตนเกิดโคราชย้ายมาอยู่กรุงเทพเรียนหนังสือจบโรงเรียนนายร้อยและมาอยู่ที่จังหวัดชลบุรีค่ายนวมินทร์ตั้งแต่ปี 2519 จนถึงปี 2541 ที่นี่คือแหล่งที่พบความแข็งแรงของตนทำให้ตนมีวันนี้และวันนี้ได้เห็นพวกเรามีความสุขไม่ได้ต่อสู้อย่างโดดเดี่ยวอีกแล้วอย่าปล่อยให้ตนโดดเดี่ยวอย่าให้ใครทำร้ายประเทศที่รักยิ่งของเราและอย่าให้ใครมาด้อยค่าประเทศของเราสิ่งที่เราต้องการวันนี้เวลานี้บางคนเรียกตนว่ารปภ.เรียกว่ายามตนรับได้ตนรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนคนไทยทุกคนจะต้องได้รับการดูแลจากตนและรัฐบาลจากพรรครวมไทยสร้างชาติใช่หรือไม่ เราแบ่งแยกกันไม่ได้เพราะแผ่นดินนี้คือแผ่นดินของคนไทยทั้งหมดเราเกิดที่นี่เกิดที่อื่นก็มีที่ทำกินที่นี่หลายคนต้องรักแผ่นดินผืนนี้ของเรา Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ